ตึ๊ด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  สวัสดีครับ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 สวัสดีสวัสดีทุกคน โจโจโจ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ซินสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ชีวิตที่แสนจะลง ชีวิตดีๆที่แสนจะลงตัวนะครับ บอกเลยว่า ตอนนี้คือผมย้ายบ้านใหม่แล้ว แถลงการนะผมย้ายบ้านใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน <laughs> เออผมสวยมาก สวยสุดๆเลยก็คือว่า ตอนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้คือคือเรื่องมีอยู่ว่า ผม เช่าคฤหาสน์หรูสิบล้านบาทนะครับผมแล้วผมก็ย้ายบ้านมาอยู่ แต่ว่าบ้านนี้ต้องใส่แมสตลอดเวลา ทำไมเสื้อเหลืองเพราะว่า เอ้ยเด็กน้อยเสื้อเหลืองครับผมวันนี้วันจันทร์ครับผมเสื้อเหลือง ผมอยู่ที่ห้องไม่ใช่อยู่ที่ห้องสิ อยู่คอนโดนี่แหละ แต่ว่า เกิดอุบัติเหตุเพราะว่า เพราะว่า ประตูห้องน้ำอ่ะมันล็อก แล้วมันเปิดไม่ได้ ผมก็เลยเดินลงมาข้างล่างเพื่อที่จะให้ช่างผมก็ติดต่อยาม ยามเขาไปติดต่อช่างและช่างก็บอกว่าผมแงะไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าผมแงะก็คือว่าผมจะโดนข้อหาแงะประตู และต้องเสียค่าประตู ทายาสิวด้วยไม่ได้เตรียมตัวนอนเหรอครับก็เตรียมตัวนอนครับแต่เรื่องคือมันซวยมากเลยคือว่า มัน มันมันซวยอ่ะเพราะว่ามัน มันเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วเจ้าคืนนี้ผมปวดห้องน้ำผมก็เข้าห้องน้ำไม่ได้ ผมก็เลยต้องเว้ยมันมีลิฟต์ติด ก็คือว่าผมก็ต้องรอช่างนะครับผม อันนี้อยู่ข้างล่างแบบว่ารู้สึกว่า ตัวเอง ไม่เป็น privacy เลยเพราะว่าก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับผมขอเงียบแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไม่ตัดขวดแล้วได้อุ้ยอุ้ยมึงมึงมึงเป็นไรเนี่ย มึงไอ้เนี่ยโคตรเหงาเลยบอก เอาก็กูไม่ ก็ไม่มีพวกมึงไง
รู้เรื่องนะทุกคนนี่คือแบบว่า ผมสู้ชีวิตอีกแล้ว แต่ชีวิตสู้กลับอะดิ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอะดิ ผมอยู่ตรงส่วนกลางครับเพราะว่าผมต้องรอช่างประตูมาแงะกุญแจเขาก็เลยบอกว่า แบบผม ผมจะแงะประตูเองก็ได้นะแต่ว่าประตูมันจะพังเลยคือมันเป็นประตูไม้อะทุกคนมันเป็นประตูแบบไม่ใช่ที่เอาเหรียญไปหมุนก็ได้ เพราะว่าที่อยู่เก่าผมอะมันมันเป็นประตูพลาสมันเป็นประตูพลาสติกว่ะประตูอะไรวะใช่แหละประตูพลาสติกแล้วแบบมันก็ใช้เหรียญหมุนก็ได้ใช่ปะแต่นี่มันเป็นประตูไม้อะ มันหมุนไม่ได้ มันไม่มีคนขอถอดออกนะนี่ดูผมแต้มสิวเตรียมนอนแล้ว <laughs> มันนอนมันไม่ได้ทุกคนก็เลยแบบ ก็เลย ช่างจะมาช่างจะมาใช่ แล้วมันล็อกจากข้างมันล็อกใช่ผมยังงงเลยว่ามันล็อกได้ไงคือตอนแรกผมก็เตรียมว่าจะแบบเออประตูมันแง้มอยู่ใช่ไหมผมก็จะปิดประตูไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้แบบว่าคนประตูมันไปชนหรือว่ามันมีคนกดค้างจากข้างในผมก็ปิดประตูเต็มที่เลยปั้งเท่านั้นแหละเปิดไม่ได้เลย ตอนนี้ก็คือนั่งรอช่างอยู่ข้างล่างครับเพราะว่า ต้องรอให้เขามาเปิดประตูให้ ทุกคนมันเสียค่า ถ้าผมงัดประตูเองประตูมันพังผมต้องเสียค่าประตูเองก็แพงอีกถูกไหมเราก็เลยจ้างช่างมา ซึ่งช่างเนี่ยก็ไม่ได้มีเบอร์คอนแทคเลยเพราะว่าช่างช่าง ช่างคอนโด เรียกช่างกุญแจเข้ามาให้แล้วเขาไม่ให้เบอร์ติดต่อไม่ให้อะไรไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่ามาที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะครับผมผมเลยต้องนั่งรอข้างล่างเขาบอกว่าประมาณสิบนาทีนะ ใช่ประตูห้องน้ำในห้องครับมันเปิดไม่ได้ครับไม่งั้นผมจะเข้าห้องน้ำยังไงอะครับ อืม ก็ มันก็ต้องเสียค่ามางัด ทุกคน ให้ทายว่าค่างัดประตูเนี่ย <laughs> ค่างัดประตูกี่บาท ง่วงไหมง่วงอยู่ครับ ง่วงอยู่ เฮ้ยมีคนตอบมาเฮ้ยทำไมเขารู้กันล่ะ ทำไมเขารู้กันน่ะ ทำไมรู้ว่าห้าร้อยอ่ะ ไม่มีคนเลยครับผมใส่แมสแล้วคนเดินมา อ๋อ ทุกคนต้องเคยโดน น้องปายไปไหนน้องปายเข้าห้องน้ำครับ เขาเข้าห้องน้ำตอนแรกนึกว่าผมจะต้องลงมาคนเดียวแต่เขาก็ลงมาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่แสนดีไหมล่ะ เออมันก็แพงอยู่นะ ใส่แมสก็ได้นะจะไม่ต้องถอดบ่อยๆ ทุกคนเคยเป็นครับ เออ ช่างสะดวกก่อนเขาเสียนมากจริง เดี๋ยววันหลังต้องเรียนรู้สักไว้แล้วสักไว้แบบเผื่อมีแบบในอนาคตถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้อีก สวัสดีเจ็ดร้อยยี่สิบสี่คนนะไม่หลับไม่นอนกันเหรอ ผมได้เลิกดีแล้วครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวพอช่างมาอะไรเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์อีกรอบ ดีกว่าผมนอนไม่หลับแล้ว ดูตาผมสิ ดูตาผมสิทุกคนเคยเป็นแบบว่ามันง่วงจนนอนไม่หลับปะ คนอะไรดึกแล้วยังไม่นอนโอ้แม่บังอ่อน บานคำ ช่างจะมาเมื่อไหร่ ผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้ว่าช่างจะมาตรงไหนด้วยเนี่ย ไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะคือตอนนี้คือเอาง่ายๆแบบ ผมก็ นั่งรออย่างเดียวได้แต่ได้แต่รอรอรอผมไม่รู้จะทำอะไรผมเลย ผมไลฟ์ดีกว่า แล้วผมไม่รู้ช่างมาตรงไหนเนี่ยแล้วเขาไม่ให้เบอร์ติดต่อผมไว้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะผมสู้ชีวิตสุดเลยอ่ะ ระวังยุง ไม่มีเบอร์โทรเพราะเขาไม่ให้เบอร์ไว้อ่ะ เขาไม่ให้เบอร์โทรผม ตอนนี้ก็คือไม่รู้เลยว่าช่างจะมาตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไร ไม่รู้ว่าช่างจะมาเมื่อไหร่ รอไม่รู้มาตรงไหนด้วย พี่อู๋ไปไหนพี่อู๋อยู่บ้านครับ มี ผมว่าช่างน่าจะมาแล้วแหละคนนี้ใช่ไหม เอ่อน่าจะใช่แล้วแหละ เขามาแน่ใช่ไหมต้องมาสิครับไม่งั้นคืนนี้ผมเข้าห้องน้ำยังไงอ่ะ อุ้ยสวัสดีแปดร้อยเฮ้ยคนเขานอนกันดึกนะเนี่ย เออจือจะถ่ายติดรอบๆได้ครับผมจะ ช่างกุญแจไหมครับโอเคครับแบบ โอเคเดี๋ยวผมช่างมาแล้วช่างมาแล้วเดี๋ยวผมขอแบบลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะ ไปแล้วจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เดี๋ยวผมมาไลฟ์อีกรอบบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ อีอี
เท่าไหร่ครับ